ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่27สิงหาคม68ลาวพัฒนาออก81 181 541ครับเลขล่างก็ออก15เนาะพี่น้อง ครับของพ่อผู้ใหญ่สิได้อยู่ที่พี่น้องงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเพิ่นหลุดซื่อๆแต่ว่าเลขชุดวิ่นเข้าอยู่พี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่27สิงหาคม2568ลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งรูด7กับ3 7กับ3มันบ่มาพี่น้องแต่ว่าชุดวิ่นนะครับ280145มา3ตัวเลยพี่น้อง มันออก541เนาะ ครับเจ้าพรไปจับให้05 18ครับ เอาชุดวินก็ถือว่าเข้า3ตัวพุ่นได้พี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับ สักหน่อยพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด ครับ9กับ0ครับชุดวินนะพี่น้อง3 4 7ครับ3 4 7 5 8นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง93 94 97นะครับ04 05 07นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับ
ก็บอกลาเพิ่นว่า
เดี๋ยวสิไปร้านในดอนหาแต่งตัวเสร็จแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวขึ้นไป ไปเอานี่เบบี แล้วสิไปเอาเบบีเพราะ ตัวที่เราเอาไปโรงเรียน ตอนนี้แล้วตอนแรกทำอีก
เนาะนี่ต้องไปเอาหาใคร
ฮะ
เอาหาใคร
หมูตะวัน มันแหลกสบาย
ไม่ยัง
ครับระวัง
ไหน
ที่แรก
84พี่น้อง
โอ้ต้มโอ้ต้ม น้องสาว
705 405นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดก็พิจารณาพี่น้องเด้อ93 94นะครับ ระวัง84ครับพ่อแต้มก็เสียเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับวันศุกร์ที่29สิงหาคม68ลาวพัฒนาวิ่ง9กับ0ชุดวิ่นพี่น้อง3 4 7 5 8จับคู่93 94 97 04 05 07ระวัง84 3ตัว705 405นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม